พยากรณ์อากาศประจำวันที่ 9 กุมภาพันธ์ 2565 มาเช็คกันเลยว่าสภาพอากาศจะเป็นอย่างไรวันนี้ ลมฝ่ายตะวันตกในระดับบนยังคงพัดปกคลุมภาคเหนือตอนบนทำให้บริเวณภาคเหนือมีอากาศเย็นถึงหนาวในตอนเช้า ในขณะที่บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็น ที่ปกคลุมประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้มีกำลังอ่อนทำให้บริเวณดังกล่าวมีอุณหภูมิสูงขึ้นเล็กน้อยกับมีหมอกในตอนเช้าและมีหมอกหนาบางพื้นที่ ยังคงมีอากาศเย็นในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ในขณะที่ลมใต้ลมตะวันออกเฉียงใต้พัดนำความชื้นจากอ่าวไทยและทะเลจีนใต้ เข้ามาปกคลุมบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ภาคตะวันออก ภาคกลางตอนล่าง รวมทั้งกรุงเทพและปริมณฑลทำให้บริเวณดังกล่าวมีฝนฟ้าคะนองบางแห่ง ขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบน ระวังอันตรายจากการสัญจรผ่านบริเวณที่มีหมอกหนาไว้ด้วย และระวังฝนฟ้าคะนองในระยะนี้ค่ะสำหรับภาคใต้ลมตะวันออกกำลังปานกลางยังคงพัดปกคลุมทำให้ภาคใต้มีฝนกระจาย และมีฝนตกหนักบางแห่งส่วนมากทางตอนล่างของภาคค่ะ มาอัปเดตในส่วนของเกณฑ์และปริมาณฝน วันนี้ภาคเหนือไม่มีรายงานฝนตกค่ะ อีสานไม่มี กลางไม่มี ตะวันออกไม่มีเนาะ ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนเล็กน้อยถึงปานกลาง30%ของพื้นที่ฝนตกมากสุดวัดได้ 2 มิลลิเมตร ที่ท่าอากาศยานหาดใหญ่ อำเภอคลองหอยโขงจังหวัดสงขลา ภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีฝนเล็กน้อยถึงปานกลาง30%ของพื้นที่ ฝนตกมากสุดวัดได้ 12.8 มิลลิเมตร ที่ท่าอากาศยานภูเก็ต อำเภอถลางจังหวัดภูเก็ต กรุงเทพมหานครและปริมณฑลไม่มีรายงานฝนตกค่ะ มาอัปเดตทีละภาคกันเลย ภาคเหนือจะมีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกในตอนเช้า และมีหมอกหนาบางพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด 14-20 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 32-38 องศาเซลเซียส บริเวณยอดดอยอากาศหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุด 5-12 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง จังหวัดที่มีอุณหภูมิต่ำสุด 14 องศาเซลเซียส ได้แก่แม่ฮ่องสอนและเชียงราย ภาคอีสานจะมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้า โดยจะมีฝนเล็กน้อยบางแห่ง ส่วนมากทางตอนล่างของภาค อุณหภูมิต่ำสุด 17-22 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 35-37 องศาเซลเซียส บริเวณยอดภูอากาศเย็นถึงหนาว อุณหภูมิต่ำสุด 10-16 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง จังหวัดที่มีอุณหภูมิต่ำสุด 17 องศาเซลเซียสได้แก่เลย ภาคกลางจะมีเมฆบางส่วนกับมีหมอกในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 36-37 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง จังหวัดที่มีอุณหภูมิต่ำสุด 23 องศาเซลเซียสได้แก่อยุธยา ภาคตะวันออกมีหมอกในตอนเช้า โดยมีฝนฟ้าคะนอง10%ของพื้นที่ เน้นที่จังหวัดชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 33-37 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง 1 เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร จังหวัดที่มีอุณหภูมิต่ำสุด 24 องศาเซลเซียส ได้แก่สระแก้ว จันทบุรี และตราด ภาคใต้ฝั่งตะวันออกหรือฝั่งอันดามันจะมีเมฆเป็นส่วนมาก กับมีฝนฟ้าคะนอง30%ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดชุมพร สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด 23-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 30-35 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง 1-2 เมตร จังหวัดที่มีอุณหภูมิต่ำสุด 23 องศาเซลเซียส ได้แก่เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ และสุราษฎร์ธานี ภาคใต้ฝั่งตะวันตกหรือฝั่งอันดามันค่ะ จะมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนอง30%ของพื้นที่ ส่วนมากที่จังหวัดพังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุด 24-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 33-36 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร จังหวัดที่มีอุณหภูมิต่ำสุด 24 องศาเซลเซียส ได้แก่ระนอง พังงา กระบี่ และตรังค่ะ กรุงเทพและปริมณฑลจะมีเมฆบางส่วนกับมีหมอกในตอนเช้า โดยมีฝนฟ้าคะนอง10%ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด 24-27 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 33-36 องศาเซลเซียส ลมใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ปทุมธานี 24 องศาเซลเซียส นนทบุรี 25 กรุงเทพ 26 และสมุทรปราการ 27 องศาเซลเซียส ดูแลสุขภาพค่ะ คลิปนี้ลาไปก่อนจ้ะ บ๊ายบาย